คลอดมาแล้วหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กนี่ อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้ โอ้ตัวเล็กนิดเดียวเอง มองหน้าทำไม ตกรถไม่ต้องไปยุ่งเลยลูกรถ โอ้ น้องเจ็บท้องจะคลอดลูกครับน้องเจ็บท้องจะคลอดลูก นี่ครับออก เนี่ย น้องสามสี่ลูกเอาเบ่งออกมาเร็วๆปูผาดีๆลูกปูผาดีๆ ลูก เอาเบ่งซอยเบ่งซอยเร็ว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  เอาหาที่นอนหาที่ ลูกคลอดว่า ลูกอ่ะ เร็ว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  คลอดลูกคลอดลูกเดี๋ยวพ่อปูผาไหมลูกเอา อันนี้มัน เอาพ่อปูผาไหมสามสี่อันนี้เอาพ่อปูผาเนี่ยเอาปูผาเนี่ยเอาปูผาเนี่ย น้องลูกเอาปูผาดีๆลูกปูผาดีๆลูกจะได้ออกตกใจเอา แล้วคลอดแล้วคลอดแล้ว มาดูตอนน้องคลอดลูกนะครับน้องคลอดลูกน้องกำลังจะคลอดลูกเจ็บท้องแล้วนะครับ ลูกอ่ะคลอดซะลูก คลอดซะ คลอดลูกคลอดแล้วลูกคลอดแล้ว เวลาน้องจะคลอดลูกน้องเรียกหาครับเรียกหา เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เร็วเร็วเร็ว คลอดได้ลูกคลอดเลย คลอดเลยเนาะเนาะลูกเนาะโอ้คลอดเนาะลูกเนาะเอาคลอดลูกคลอดลูกโอ้เนาะลูกเนาะคลอดซะลูกคลอดซะ คลอดเลยลูก เอาพ่อเบ่งซอยพ่อเบ่งซอยเลยพ่อเบ่งซอยพ่อเบ่งซอยคลอดคลอดลูกคลอด คลอดซะลูกคลอดซะ พ่ออยู่นี่แหละลูกพ่ออยู่นี่แหละ คลอดซะลูกอ่ะคลอดซะ เอาคลอดซะ คลอดซะลูกเนาะลูกเนาะ เนาะคลอดง่ายเด้อลูกเด้อ อคลอดลูกเนาะเจ็บท้องเหรอ เร็ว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  วันนี้เป็นหมอตำแยนะครับ เป็นหมอตำแย เจ็บท้องนะลูกเจ็บท้องเหรอ ออกมาคลอดแล้วคลอดแล้ว เดี๋ยวพ่อก็เปิดพัดลมให้ละลูกพ่อเปิดพัดลมให้ละ เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานนะให้แม่มาเฝ้าเด้อให้แม่กินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อไปทำงานเด้อ อ่ะเบ่งออกเบ่งออก เนาะ นะลูกเนาะเจ็บท้องเหรอสามทีเจ็บท้องมาลูก เจ็บท้องเหรอ เจ็บท้องเนาะเบ่งออกลูก พออยู่นี่แหละพออยู่ใกล้ๆนี่แหละลูก อยู่ใกล้ๆนี่แหละ พออยู่ใกล้ๆเนี่ยลูกพ่อบ่ไปไหนดอกพออยู่นี่แหละเนาะ เบ่งเบ่งเบ่ง เร็ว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  เบ่งเบ่งออกเบ่งออกเร็ว ออกคลอดยาง เนาะ นะลูกเนาะ เห็นไงลูกนะ ซอแหบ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 เลย เมื่อ ดูโอ้ย ซอแหบแหบเลยไม่ร้อนยังไม่ร้อนเถอะ โอ้ซอแหบแหบเลยแล้วลูกโอ้เอาคอดแล้วแล้ว เร็วแล้ว หันหลังมา หันหลังโอ้ อยู่ไหนล่ะลูกพ่อปูผาให้แล้วลูกไอ้นอนอยู่หันหลังคลอดอยู่หันหลังลูก คลอดอยู่หันหลัง คลอดคลอดคลอด กระวนกระวาย มันกระวนกระวายไปแมง <laughs> จะเลี้ยงตัวแต่วะ กระวนกระวายนั่น หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่เนี่ยพาไปร้องละ หมุนอยู่บ่เป็นอยู่บ่เป็น เดี๋ยวก็แม่เข้ามา เดี๋ยวแม่ก็เข้ามาลูก แม่เวลามันจะคลอดเจ็บท้องมันฮ้องหาคนวะนี่แม่เก่งสลาดเนาะ เอวเอวอยู่วะนี่แม่ ลูก ลูก เจ็บท้องพอรู้แล้วว่าเจ็บนะลูก เบ่งซะ ซะลูกเด้อ เบ่งออกเบ่งออกเด้อเบ่งออกเนาะ เบ่งออกเลย เบ่งออกเลยลูก เดี๋ยวออกไปอยู่ข้างนอกเมื่อทุกตัวเลย บ่มีตัวใดอยู่ในห้องเลย <laughs> เดี๋ยวว่าจะเปิดแอร์เอาวะ มาเปิดแต่ว่ายังไม่ทันนอนเดียว เนาะ โอ้สั่น โอ้สั่นดึกๆๆเลย เมื่อไรจะคลอดวะ มันจะได้เบ่งออกนะลูกเนาะโอ้ เมื่อไรจะเบ่งออกลูก เบ่งออกมาลูกอ่ะ น้องสามสีครับน้องอันนี้น้องสามสี น้องสามสี เด็กๆสกอตติชโฟลด์นะครับ ของแท้ของแท้นะครับ อันนี้คอกสองคอกที่สองครับคอกที่สอง คอกแรกก็ได้สองตัวครับ คอกนี้น่าจะสามอยู่ น่าจะเพิ่มอยู่ น่าจะเพิ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวรอแม่กัน คลอดมาแล้วหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กนี่ อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้ โอ้ตัวเล็กนิดเดียวเอง มองหน้าทำไม ตรงรถไม่ต้องไปยุ่งเลยลูกรถ โอ้ โอ้สามสีได้ลูกสามตัวเหรอลูกโอ้ ลองบิดเลยแล้วอย่าออกดูหวงลูกหวงลูกโอ้
อย่าไปเล่นตรงนั้นเอาโทรศัพท์กับหูฟังออกมาให้สิ
โอ้ นี่ โอ้เดี๋ยวแบบนึงโอ้สามสีอ่ะ
สงสัยจะหมดแล้วล่ะท่า
โอ้ สีไอ้สีอะไรเนี่ย สีสามหัว สีไข่สีไข่ก็มีว่ะ ไข่ตุ๋นก็มี สีไข่ตุ๋นก็มีว่ะโอ้รักลูกรักลูกเอ้ยมันรักลูกไอ้ไข่สีไข่ตุ๋นก็มีว่ะสีไข่ตุ๋นก็มีว่ะ ไอ้ไข่ตุ๋นก็ตอนละวะก็ตำหมันละวะโอ้จามจีมีลูกละเว้ยจามจีไม่รู้รักลูกรักลูกรักลูกโอ้รักลูกมีสามตัวเว้ยโอ้รักลูกรักลูก จามจีรักลูกว่ะ จามจีรักลูกโอ้เหรอโอ้ลูกไอ้ไข่ตุ๋นวะไข่ตุ๋นวะ ลูกไอ้ไข่ตุ๋นวะ โอ้จามจีอ่ะโอ้รักลูกรักลูกให้ลูกกินนมลูกให้ลูกกินนมเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเนาะเลี้ยงลูกเนาะลูกเนาะเลี้ยงลูกเนาะโอ้พ่อว่าเอาดอกโอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งลูก ตูดตูดเอามาดูลูกเอาเร็วเร็วเร็วเอาดูดิมีลูกตูดปะ มีลูกตูดปะเดี๋ยว มีลูกตูดปะเนี่ย ตูดอ่ะ ตูดไอ้ตกรถ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ได้ลูกสามตัว สามสีได้ลูกสามตัววันนี้ก็ ลูกสามตัวดูดิมีลูกไอ้ตูดไหม ดูดิมีลูกตูดไหม สรุปน้องสามสีนะครับน้องสามสี คลอดลูกสี่ตัวนะครับสี่ตัว น้องแกห่วงลูกแกมากนะครับรักลูกแกมากเลยนะโอ้เหยียบลูกเหยียบลูกโอ้รักลูกทำไมเหยียบลูกกันลูกโอ้ เลี้ยงลูกดีมากเลยนะครับน้องสามสี นี่ครับได้น้องสี่สรุปน้องสี่ตัวนะลูกเนาะโอ้น้องลูกเนาะ เอาลูกกินนมเดี๋ยวลูกยังไม่หิวนมเลยเจ้าของก็กินดีนะลูกยังไม่หิวนมเลยนะลูกเนาะ ลูกยังไม่หิวนมนะครับครับก็คลิปนี้ก็สรุปน้องคลอดลูกได้4ตัวครับแต่มีสี ไข่ตุ๋นนะครับสีไข่ตุ๋นสี นี่ตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ กำลังน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ข้อที่2ของน้องแล้วนะครับครับก็คลิปนี้ก็ มา วิธีการทำคลอดน้องแมวนะครับคลอดน้องแมวนะครับ ก็ ที่บ้านช่างโมทย์ก็เลี้ยงแมวนะครับหรือทำฟาร์มแมวนะครับ ทำฟาร์มแมวเลี้ยงฟาร์มแมวขายนะครับขายลูกนะครับ ครับผมเพื่อค่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับติดต่อได้เลยเด้อ สนใจน้องแมวนะครับก็ ค่าเทอมไม่แพงนะครับค่าเทอมไม่แพงนะครับ อย่าง <coughs> น้องคนนี้นะครับน้องคนนี้ก็อย่างอยู่ประมาณ4ใบเทา5ใบเทานะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่ครับนี่ ปลาแมวสกอตติชโฟลด์นะครับ ก็ อีกประมาณ10 กว่าวันก็เปิดจองได้แล้วนะครับเปิดจองได้แล้วนะครับน้องคนนี้เนาะ ชุดนี้มีอยู่3ตัวนะครับ3ตัว น้องชุดนี้มี3ตัวนะครับ3ตัว ก็กำลังดื้ออยู่นะครับก็แยกไว้ต่างหากนะครับแยกไว้ต่างหากนะครับ ก็แยกน้องไว้ต่างหากนะครับก็ เป็น ห้องหนึ่งเลยนะครับห้องหนึ่งเลยก็นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้นี่ก็ประมาณนี้อีกตัวหนึ่งไปไหนละ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ทัก ไลน์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้นี่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ถ้าใครสนใจก็ทักได้แล้วนะครับทักได้เลยนะครับเปิดจองแล้วนะครับเปิดจองแล้วนะครับ นี่ก็ ประมาณนี้ <laughs> หนีไปไหนหนีไปไหนลูก นี่ประมาณนี้นะครับ น้องแมวน่ารักน่ารักครับ ครับก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ